คุณลุงคะ ไปตลาดหลังมอซ้อนสามได้ไหมคะ
โอ้ยไม่ได้หรอกเองคนเดียวก็เต็มแล้ว
แต่หนูตัวเล็กนิดเดียวเองนะคะนั่งหน้าก็ได้ค่ะ
โอ้ยไม่ได้หรอกไปที่คนเถอะ
ก็ได้ค่ะงั้นฉันไปก่อนนะเธอ ไปค่ะคุณลุง
เฮ้ย อย่าแซงคิวสิครับไอ้น้องชาย
โอ๊ย สาวขนาดเนี้ยจะเรียกน้องชายได้ยังไงล่ะคะ
รู้สึกเขินอะผู้ชายมอง
เฮ้ย ไม่ใช่เพื่อนเล่นนะเว้ย สนิทกันเหรอ
ตกลงจะไปไม่ไปขึ้นมา
ไปค่ะลงไป
จะแซงคิวได้ไง ก็ให้เพื่อนฉันไปก่อนดิ
แซงคิวตรงไหนคะ พวกเรามาก่อนนะ
เฮ้ย นี่กล้าเถียงเนี่ยเหรอ เพื่อนฉันจะขึ้นอ่ะก็ต้องได้ขึ้น ลุง ไปส่งเพื่อนผมก่อน
ตามคิวสองคนที่มาก่อนก็ให้เขาไปก่อน
ใช่ค่ะ พวกเรารีบไปเรียนน่ะ
พวกแกเนี่ยนะจะไปเรียน ไปเสริมสวยสิไม่ว่า
เรียนช่างซะเปล่า ทำตัวให้ส่งที่เรียนหน่อยดิ
ดูแล้วอ่ะ น่าจะเรียนคหกรรมหัตถกรรมคงจะง่ายกว่านะ จับเข็มจับได้อ่ะคงจะง่ายกว่าจับไม้
แล้วจะไปหัวเราะเขาทำไม พวกเองอ่ะดูไม่มีการศึกษา ก็ยังไปเรียนได้เลย
นี่ด่าฉันเหรอไอ้แก่
ตกลงพวกแกจะไปเปล่าตอนสามก็ได้นะ ไปเร็ว
ไปค่ะ
เฮ้ย ให้เพื่อนฉันไปก่อน
ไปส่งฉันก่อนเลยลุงซอย21กันนิวเจอกันพรุ่งนี้ เอาไปดิลุง
ไปก่อนเถอะค่ะลุง เดี๋ยวค่อยกลับมารับหนูสองคนก็ได้
มันจะกระทืบลุงทำไมอ่ะ
ไม่รู้อะดิ
ซุบซิบเลย เดี๋ยวปัด
เฮ้ย ไปเถอะกัน
เออ หลบดิวะ
อีสองตัวนะ อีพวกภัยสังคม
คิดว่าหล่อมากมั้ง
อืม
อยากกินอันนี้อ่ะ
เอ้า อยู่นี่เองกัน
เฮ้ย ชิ้นนั้นฉันจะเอาเว้ย
แก ไอ้นักเลงนั่นมันมาอีกแล้วว่า
เฮ้ย งั้นพวกฉันไปรอที่ร้านข้าวนะเว้ย
รีบตามมานะ
เอ้า มันคงกลัวเราแหละมั้ง เห็นเราดุขนาดเนี้ย เฮ้ย มันสู้ว่ะ ทำไงดีวะ
ขนมมีหลายชิ้นไม่ต้องแย่งกันนะลูก
ไม่เสี่ยงดีกว่า มันตัวใหญ่กว่าด้วย
แกนี่มันคนเดียวกับเมื่อวานหรือเปล่าวะ หรือว่าฝาแฝด
ฉันว่าใช่แหละ เมื่อกี้มันยังเก่าอยู่เลย ตอนที่เพื่อนมันมา
ที่แท้ก็ทำเท่เพราะมีเพื่อนนี่หว่า
คิดของฉันก่อนค่ะป้า
คิดให้เขาก่อนก็ได้ครับป้า
พออยู่คนเดียวแล้วเจอตุ๊ดสองคนตัวเล็กแบบพวกฉันเนี่ย ก็ไม่กล้าเลยล่ะ
มาเดือเหมือนฉันลืมเอากระเป๋าตังค์มาเลยอะ
เอ้า เมื่อกี้ไปซื้อของไม่เห็นถืออะไรมาเลยวะ
ฉันเอาเงินไปไม่พอว่ะ
เอ้า ทำไมไม่เอามาฟรีๆเลยวะ ร้านนั้นก็มีแต่ป้าแก่ๆ ไม่กล้าหือออก
เออ ช่างมันเถอะ ไม่รู้จะซื้ออะไรเหมือนกัน
ตรงนี้ก็ไม่มี ช่วยค้นอีกทีหนึ่งสิมาดื้อ
อยู่ตรงนี้ หรือว่าอยู่ตรงไหนนะ ตรงนี้
ไม่ใช่ตรงนั้นนะเว้ย นั่นไม่ใช่กระเป๋า
ก็รีบเอาเงินมาให้ดีๆสิ เร็ว
ก็ปล่อยฉันก่อนสิ เดี๋ยวฉันเอาให้ อย่าทำผมเลยครับ ผมกลัวแล้ว เฮ้ย
ว่าไงจ้าน้องสาว อุ๊ย หยิ่งซะด้วย ใครรู้ตัวว่าสวยอ่ะ หันมาหน่อยสิครับ
เพื่อนพี่ชอบอะครับ หันมาสบตาหน่อยสิน้อง
สนใจมานั่งกินข้าวพี่ปะจ๊ะ เดี๋ยวพี่เลี้ยงเอง จะไปไหนจ๊ะน้องสาว
อย่ามายุ่งกับฉันนะ
เฮ้ย อย่ายอมนะเว้ย ผู้หญิงเขาเล่นตัวแบบเนี้ย แสดงว่าเขามีใจ ฮัลโหลครับพี่ท็อป ตอนนี้เลยเหรอครับ เดี๋ยวไปครับพี่ ครับ กัน ไปเป็นเพื่อนหน่อยดิ พี่ท็อปให้ไปหา
อ้าวแล้วไอ้นิวอะ
ปล่อยไว้นี่แหละ เหยื่อกำลังติดเบ็ด ไป
เอ้า ไปไหนกันวะ
เออน่าแกเข้าโต๊ะไปก่อนเดี๋ยวฉันมา ไป
ตอนนี้พี่อยู่คนเดียวแล้วอ่ะ ไปนั่งทานข้าวพี่ปะจ๊ะ
ไม่ ฉันไม่ไป
แค่ผู้หญิงคนเดียว เอาหน่อยวะ
อย่ามายุ่งกับฉันได้ไหมรำคาญ
ดุจังวะ แต่คงไม่เป็นไรหรอกมั้ง แหมอย่าเล่นตัวไปหน่อยเลยครับ ถ้าไม่ชอบพี่ก็คงไม่มานั่งตรงนี้หรอกใช่ไหม
อย่าพูดเข้าข้างตัวเองหน่อยเลย ฉันมานั่งรอแฟนฉันอยาก
มีแฟนแล้วเหรอวะ เอาไงดี ไปง่ายๆก็เสียฟอร์มหมดสิ โกหกพี่หรือเปล่า ไหนละแฟน ถ้ามีแฟนเอาให้พี่ดูหน่อยดิ
อยากเจอหน้าผมเหรอ
เฮ้ยนิว ทำไมสาวสวยคนนั้นเขาไปกับผู้ชายคนอื่นวะ
อุ้ยนิว
เฮ้ย ไปทำอะไรมาวะ
ฉันเดินชนเสามาว่ะ
ฮะ ชนเสา
หน้าเหมือนโดนต่อยมาเลยว่ะ อย่าบอกนะ โดนแฟนเขาต่อยมา
เฮ้ย ไม่ใช่เว้ย ฉันรู้ว่าเขามีแฟนฉันไม่ยุ่งหรอก ฉันแค่อวยพรให้เขาโชคดีอ่ะ
เฮ้ยหล่อๆอย่างเราอ่ะอยากได้ก็ต้องแย่งสิวะ
เฮ้ย อย่างฉันน่ะไปหาผู้หญิงคนอื่นได้เยอะ
มึงใช่ปะที่มาอยู่กับแฟนกูอะ
จะทำอะไรผมแล้วพี่ ผมกลัวแล้ว
พวกหมาก็ทำเป็นซ่า อยู่คนเดียวก็ลูกหมา
เอาไปแค่หมัดเดียวพอ ถ้าเจออีกคราวหน้าสัตว์ยับแน่
เพื่อนรู้มันล้อฉันแย่แน่
เป็นแล้ววะ
เปล่ากินข้าวไป
แค่คนแก่ คงไม่มีแรงอะไรหรอกมั้ง ว่าแล้วเชียว นึกว่าจะแน่ อันนี้ก็ด้วยลุง ฉันจะเอา โอ๊ย อันนี้ก็ด้วยลุง อยากได้พอดีเลย สงสัย ป้าจะกลัวเราไปทำร้ายลุงแน่ๆ
นี่จำไหมคะ
คิดของฉันก่อนเด
เกินไปแล้วนะ เห็นฉันยอมหน่อยได้ใจเหรอ
ใจเย็นๆนะตาเอก อย่าไปมีเรื่องกับเด็กมันเลย
ใช่ อย่ามีเรื่องกับผมเลย ลุงอะแก่แล้ว กลัวจะไม่แก่ตายหรือไง
เอก ใจเย็นนะ ฉันขอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ดูท่าไอ้แก่นี่จะห้าวว่ะ เอาไงดีวะ ต่อยใครก็ไม่เป็นด้วย เออลุงฟังป้าเขาก็ดีนะ จะได้ไม่เจ็บตัว
เฮ้ยเด็กเว้ย
ป้าน่ะ กลัวเธอนั่นแหละที่จะเจ็บตัว แต่เอก ไหนว่าแขวนนวมไปแล้วไง อย่าไปทำเด็กมันเลย
แขวนนวมลุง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 
ซ่ามากใช่ไหม
โอ้ยลุงลุงอย่าทำผม
หิวกินข้าวห้าวกิน
ขอโทษครับลุง
แน่ใจเหรอวะว่ารถล้มหน้าอย่างกับไปถูกกระทืบมา
เออดิ ไม่เชื่อวะ
สภาพดูไม่ได้เลยว่ะ
เฮ้ย
ขอโทษครับ
ไปเรียนกันเถอะพวกเรา
ตั้งใจเรียนกันนะ เย้ เย้